ฮัลโหลสวัสดีนะคะ ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาส่งเสาส่งไม้นะคะ มืดอีกแล้วนะคะ ที่ราชบุรีนะคะ วันนี้นะคะ ส่งเสาให้เฮียมืดเลยนะคะ โอ้โห นี่เหล้าเบียร์เฮียพร้อมนะคะ เลี้ยงทุกอย่างเฮียใจดีมากๆเลย ส่งเสากันสมืดเลยนะคะ กระบงกระเบื้องเสาไม้ เป็นไงเสาสวยๆนะคะ ท่านใดต้องการไม้อะไรก็ ทักนิชามาได้นะคะ 0640071199 นะคะ เรามีไม้เก่าทุกอย่างให้ท่านได้เลือกสรรนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ